เฮ้ยอย่าลืมอย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากันเกมนี้ไอเขาบอกว่าคำเตือนเขาบอกว่าห้ามฆ่ากัน
โอ้ยเลย
เออก็ เออใครคนบอกไม่ฟันคอก่อนเลยเสียนี่อะไรอะ
อะไร มันคืออะไร
แมน
แล้วเขาบ้าไหม
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้เอาโอ้
โอ้โห ไอ้นี่ซัม
อะไรอ่ะ
ใครกดไลค์อ่ะโอ้
ติง โอ้ยฟ้าฟ้าฟ้า
โอ้โหโอ้ย
โอ้ย
ไอ้ละผีตายหมดเลยเอาล่ะเอามาล่ะเอามาล่ะมึงเข้ามาเหอะเอามาล่ะเอามาล่ะเอ้ย
คนไรเละเอาเละเอาเละ ผีเละ
โอ้
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
บินหนีแล้วบินหนีแล้วไปแล้ว
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดบอกเลย
แล้วสรุปเรามาเล่นอะไรวะ
คุณทำเกมพังอ่ะคุณเจฟ
โอ้โหผมไม่รู้มันคืออะไรวันนี้ข้าคือความตายผู้ทำลายล้างโลก
โอ้ โอ้แหลกแหลก
อ๋อนี่คือสภาพใช่ไหมถ้ากูไม่โดนหน้าชมพูเลยแบบนี้นี่หว่าเอ้ยนี่อะไรวะเพชรยา
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเออ
มาได้ใจไอ้เพชร ฟังเรียสรุปกลายเป็นเกมเล่นนิวเคลียร์
โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โม
ร้องเลย
เออ fusion reactor
โอ้ โอ้โหป้า โอ้โห
รุนแรงจังวะ
โอ้โห
ไม่กระสนนี้
คุณยังรอดกันอยู่นะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงไอ้เดินถึงนี่เลยโอ้ย
บึ้ง
โอ้ย
ตายหมดเลย
โอ้ย แม่งโคตรแรงไอ้ถึงนี่เลยโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เลยเนี่ย
แรงชิบหายแม่งคุบมาถึงนี่เลยอ่ะนี่ผมว่าผมอยู่สูงสุดแล้วนะ
กูไม่ได้ผุดได้เกิดสักทีเนี่ย
โอ้ผมดำหมดเลยข้างล่าง
มีแต่ควันอะไรเต็มเลยวะ
หมดหมดเลยของเซฟไปไหนวะ
มืดเลย
หาไม่เจอ
เล่นอยู่ข้างบนนะเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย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 มาทำไมขึ้นมาทำไม
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไร โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยไม่รอด โอ้ย ผมจะหนีผมจะหนีผมจะหนีเออ ผมไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วโลกที่เป็นโหดร้ายโอ้
ไม่ได้เกิดเลยไม่ได้เกิดเลย
โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะข้างล่างสีฟ้า โอ้โห โอ้ตาย
โอ้
โอ้ โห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 
โอ
โอ้โอ้ยโอ้ยเอเวตกเอเวตกเหลือหนึ่งเหลือ
้
มันเป็นทางเสียงจริงๆเลย
ศูนย์
เฮ้ยผมเสก Quark Bomb ไม่ได้อะ
ผมเสกได้ผมเสกไหม
เสกเลย
เฮ้ยเราเราสุดท้ายดีกว่าสุดท้ายดีกว่าเรามีนี่อยู่อะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่กลางไงอยู่กลางโอ้
เอ้า มันอะไร
โอ้ยเฮ้ยผมมีระเบิดนี่ว่ะอยากนำเสนอว่ะ
ระเบิดอะไร Quark Bomb เหรอ
ไม่ไม่
โอ้ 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 โอ้
<laughs> ผมจับอะไรไม่รู้โยนลงพื้นแล้วมันก็ตายเลย
โอ้ระเบิด นั่นนั่นนั่นนี่อะไรยานะ
อันนี้อะไรฮะ <laughs>
ยานะ
เออ
อืม
โอ้
ดับ
เออ
ดับเลยกู
ผมว่ามันคือมันคือมันคือ
เออ
add-on ที่เราควรจุดทีละอันไม่ใช่อย่างนี้
โอ้ไม่เกิด้
โอ ยนี่ออกมาโคตรไกลเลยนะ
ในในแลบเราในแลบผมเนี่ย
พังหมดแล้วไม่มีแล้ว
โอ้โห
โอ้ยระเบิด
ลงลงกลางหัวเลย
เฮ้ย
กูโยนไปโดนมาดิ
โคตรแรงอันนี้แรงจริงแรงจริง อันนี้แรงจริง
เอ่อมันจะดีเหรอ
โอ้ยโอ้ยอืมแม่ง
โอ้โหโอ้โห
อื มโอ้โห
มันจะดีเหรอดีไหม โอ้ยเกิดไม่ได้
อืม
เข้าในที่หลบภัยเข้าที่หลบภัยเข้าที่หลบภัยทุกคน
เราไปเราไป
ด้วยเหรอวะไม่
เรือภัยรอดเรือภัยรอดคนเรือภัยรอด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 ผมยังร้อดอยู่
รู้เรื่องเลย โอ รอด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 
รอดเฉยรอดเฉย
รอดจริงรอดจริงรอด
โอ้นี่ไง
นี่มาแล้ว ควักบอม
ไอ้ผมขออยู่ผมบอสอย่าเพิ่ง
อ่าโอเคโอเคหนี
รับชมความงาม
โอ้ย
โอ้
เหี้ย แสบหู
อืม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ค้างเลย
แรงแรงจริงแรงจริงโอ้ย โอ้ยถอดหูฟังแล้วเฮีย
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย
แรงแต่ไอ้ โอ้โห
ดับไปแล้ว
โอ้โห
เกี่ยว อุ้ยแดงแดงแดง
เจฟ เจฟอยู่ไหมเจฟ เจฟผ่านไปแล้ว
ผมนอนอะไรไม่รู้มาว่ะ
ไปไปโยนที่อื่นดิ โอ้ นี่อะไรอ่ะนี่อะไร มันต้องเกิดด้วยต้องเกิด
อุ้ยร้อนผมร้อน มันโดนเผา
เราลองทีละนะเราลองทีละเราลองทีละโยนไปไกลโยนไปไกลโยนไปไกล เออนั่นแหละลองเงี้ยแหละ อุ้ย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 โดนดึงอ้วดูดู อ้วอ้วอ้วเออ
เบิร์ ดับ
มันบอกว่านี่เป็นยูเรเนียมฮะ
ยูเรเนียม
โอ้
ก็สารที่มันใช้ผลิตนิวเคลียร์ให้คุณอ่า
โอ้ยจีจีจีวัน
เอ้ยอย่าอย่าโยนมาทางนี้โนไม่รู้แล้ว
เฮ้ยอย่าโยนมาอย่าโยนมาอย่าอย่า เฮ้ยมันจะระเบิดเออ ถ้าถ้าสมมุติผมผมแบบอยู่คนละภาคเลยอะ โอ้ โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้เกรียมจริง
เกียมเลยไม่อะ โอ้
อืม
แม้แต่ใต้พื้นที่พบก็ไม่ช่วย
โหวทั้งฉี
โหชิวๆไม่เป็นไรเลย โอ้ชิวๆโอ้
อ่านี่คือแบบว่า
ควักควักควัก
อย่าอย่าอย่าคว้าอย่าคว้าพี่ตอนนี้มองขึ้นไปไม่เห็นแต่ควันอะไรไม่รู้อะ
นาปาล์มบอม โอ้ ก็มันสภาพรังสีโอ้ยมืดหมดเลยอะมันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ เก็บเด้ง โอ้ย มันไม่แรงว่ะไม่เห็นแรงเลย ไม่เห็นแรงเลย เออ
เจ็บไปไหนอะไม่ลองอะ อะกวอกเกมเลย คุยแล้ว
อย่าเพิ่ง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 ออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก โอ้
อืมออกออกเลยไม่เล่นเลย
ถามเลย
โอ้ โอ้ยออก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  disconnect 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 ดิพี่เอาออกนะ ออกออกออก